ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
นะคะ แม่ขนหน้าอกขึ้นแล้วเนี่ย
ฮะ
ขนหน้าอกขึ้นแล้ว
โอ้โห
นี่กระดอกขึ้น มีเรื่องจะเมากับทุกคนตรงนี้คุณผู้ชมด้วยนะคะ วันก่อนไปเจอเชฟป้อมมาคุณผู้ชมเชฟป้อมเนี่ยทำงานหน้าเตาตลอดเวลา
อ่ะ
ความร้อนตลอดเวลาแต่หน้ายังเป๊ะอยู่เลย ก็เลยฝากไปถามมาว่าปีนี้เชฟป้อมขาอายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ปีนี้ก็ <laughs> เดือนหน้าเต็มหกสิบสองแล้วค่ะ
โอ
เชฟ
้
นะคะ
คะไม่เคยจับมือเชฟเลยขอจับมือได้ไหมคะยินดีกับเชฟด้วยนะคะกับเบี้ยยังชีพนะคะเชฟมา
นี่ไง
นี่ได้มาสองปีแล้ว
แล้วนะคะ นาเข้าแล้วนะคะ
เนี่ยพออายุมันมากขึ้นเนาะไม่ใช่ไม่มีปัญหานะคะมีปัญหาเพราะว่าริ้วรอยมาริ้วรอยในแนวเนี้ยตีนการ่องแก้มหน้าผากนะคะแล้วก็ คล้ำๆตามโหนกแก้มเนี่ยเพราะ
เพราะหน้าเตา
หน้าเตาด้วยแดดด้วยความร้อนนี่มาหมดเลยนะคะทำให้มันหน้าคล้ำอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
แก่เลย
ค่ะ
ทันทีแก่เลย
ค่ะ
ก็เลยแบบพอถึงเวลาต้องดูแลตัวเองบ้างแล้วล่ะก็ไปหาครีมที่หาง่ายตามท้องตลาด
ค่ะ
อ้าวเจอแพ้ ไม่เป็นไรถูกไปมั้งไปซื้อแพงขึ้นมาก็ยังแพ้อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยเห็นที่จะเปลี่ยนด้วยคือก็หน้าคล้ำเหมือนเดิมหน้าหมองเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช้แล้วก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
แล้วพอ โชคดีมากเลยพอคิดจะดูแลตัวเองช่วงนั้นน่ะ Trylagina เขาก็มา
ค่ะ
เขาก็บอกก็ถามบอกว่าจะให้เป็นพรีเซนเตอร์เอามาโอ้ย <laughs> แพงขนาดเขาแพงขนาดไหนแล้วดิฉันยังแพ้เลย
ค่ะ
ก็เลยบอกไม่เป็นไร ขอใช้ก่อนละกันจะให้เป็นพรีเซนเตอร์จะเป็นไม่เป็นเดี๋ยวค่อยว่ากันขอลองก่อนเพราะว่าถ้าไม่งั้นน่ะมันเล่าไม่ได้นะพี่อะเวลาโกหกเนี่ย หน้า
มีพิรุธเหรอคะมีพิรุธ
หน้ามันไปไม่ถูกเลยพิรุธเยอะมากค่ะดิฉันจะไปโกหกคนก็คงไม่ได้ใช่ไหมก็เลย
มีพิรุธ
อืม
อ่ะมาลองดูสักตั้งหนึ่ง
ค่ะ
แต่จริงๆลองดูสักตั้งเนี่ยนะไม่นานเลยมันเห็นผล
อืม
เห็นผลจนป่านเนี้ยใช้มาเกือบสี่ปีแล้ว
ว้าวยาวนาน
โอ้
อืม
มาก
อืม
ยาวนานมากแล้วใช้ตั้งแต่ตัวเดิมนะ
ค่ะ
จนเขามีตัวใหม่ออกมาแล้วค่ะ
อ๋อ นี่เป็นตัวใหม่
นี่เลย Trylagina สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะ
อืม
เขาใช้เวลาพัฒนามากกว่าห้าปี
ค่ะ
อันนี้มีเอกลักษณ์ใหม่ออกมาก็คือที่เรียกว่า ไฟว์ ดี Matrix Colla
ช่วยอะไรบ้างคะเชฟ
ที่ช่วยเนี่ยนะคะเมื่อก่อนเนี้ยคนก็ห่วงกันแค่อะรอยย่นหน้าผากตีนกาหรือร่องด้านนี้
ค่ะ
ไฟว์ ดี Matrix Colla เนี่ยเขาจะช่วยในแนวตั้ง
ฮะ
อืม
แนวตั้งคืออะไร
แนวตั้งเหรอ
เราจะมีตรงนี้
อา
อ๋อริ้ว
อ่า
คิ้วขมวด
นี้
นี่ตามแนวนี้แล้วนี่
อืม อา ตรงปากนี่ตรงนี้
อ่าถ้าไม่แน่เนี่ยยู่เลยแล้วมันจะมีอาการหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ที่เรียกว่าปากหลุบพอแก่แล้วปากหลุบโอ
อ๋อจริงจริงงุ้มล้งมา
อ่างุบนั่นแหละตรง
ค่ะ
ใช่
เนี้ยจะชัดนี่คือแนวตั้งที่พูดถึง
อ
โอ
นะคะ
ืม
้
ในขณะเดียวกันแนวนอนก็ยังดูแลอยู่นะคะ
ค่ะ
แหมรีบจับใหญ่เลย
ใช
มีหรื
่
ก็ยัง
อเปล่า <laughs>
ก็ยังดูแลแนวนอนและแนวตั้งเลยคราวนี้ริ้วรอยพวกนี้จะแลดู ตื้นขึ้นและดูจางลงภายใน สิบสี่ วัน
เดี๋ยวนะเขาเคลมเป็นวันมาเลยเหรอคะเชฟรอบ
อืม
ใช่ค่ะ
เนี้ย
เพราะว่าเขาพัฒนามากว่า ห้า ปีแล้วลองแล้วลองอีก
ว้าว
ค่ะ
คือ สิบสี่ วันเนี่ยจางลงคือเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลง
อ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเขาเพิ่มสารสกัดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญ
า ค่ะ
คือสารสกัดจากดอกโฮย่า ช่วงแรกนะ ก็ใช้ดูแบบ อืม หน้าอิ่มๆ อุปทานหรือเปล่า
ค่ะ
ลองปะ
ค่ะ
ลองไปเรื่อยๆ ได้ความรู้สึกนี้ทุกเช้าไม่ได้คิดไปเอง
อา
อุ้ยแสดงว่าตัวเก่าว่าดีแล้วตัวนี้ก็คือดี
ค่ะ
double ไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วตัวเก่าที่ว่าชุ่มชื้นแล้ว ตัวเนี้ยชุ่มชื้นกว่าเดิมอีก
ค่ะเชฟแล้วราคาล่ะคะทีเนี้ยกลัวว่าเอ๊ะของเก่ากำลังราคาดีใช้ก็ดีอันเนี้ยห้าปีในการคิดค้นแล้วก็ช่วยทั้งริ้วแนวตั้งแนวนอนราคาแรงหรือเปล่า
พูดได้เลยว่าราคาไม่แรงชาวบ้านร้านตลาดใช้ได้หมดค่ะเพราะว่าคุณภาพอะเกินราคา
ค่ะ ได้อืม
วันนี้ของใหม่มาใช่ไหม
ค่ะ
ราคาเดิม
เฮ้ยเชฟเชฟเชฟ
อุ๊ย
ลองของใหม่ราคาเดิม แล้วเตือนไว้เลยว่า รอรอบหน้าอาจจะไม่ได้ราคานี้ และที่สำคัญนะ ยังไม่ต้องรีบจ่าย มีเงินตอนไหนจ่ายตอนนั้นค่ะ กด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด จองสิทธิ์ให้ทันก่อนแล้วกัน
อา
ค่ะ
ปกติ หนึ่ง กระปุกเนี่ย
ค่ะ
สิบสอง เอ็กซ์ เนี่ย สามพันห้าร้อย บาท
ค่ะ
อืม
แต่พิเศษสุดๆในรายการนี้พิเศษจริงๆ ถึงได้บอกว่าถ้าไม่รีบสั่งไม่ได้ราคานี้นะคะ
ให้อะไรบ้างคะเชฟ
โอเคค่ะ สำหรับ สองร้อย สายที่จะโทรเข้ามาจองนะคะ
นี
โว้
่
ว
เซรั่ม สอง กระปุกใหญ่ แถมฟรี สอง กระปุกพกพา
อืม
ทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย บาท จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
อุ้ยอย่างนี้เราก็ใช้กันยาวๆเลยค่ะ
ได้ค่ะ คือทาธรรมดาธรรมดาเนี่ยประมาณ สามสี่ เดือน
อา
เฉลี่ยนะทั้งหมดทั้งหมดอุ๊ย
สามสิบ กว่าบาท วันหนึ่ง
เช้าเย็น
ใช่
อุ๊ยเลิศ
อย่าลืมนะคะ จองสิทธิ์ทางไหน หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด Trylagina ค่ะ
ค่ะ
เชฟเวลาเชฟไปทำอาหารมีคนเคยถามเชฟไหมว่าเชฟใช้จริงไหมจุด Trylagina เนี่ยเคยมีคนไม่เชื่อเชฟไหม
เออ
คือไม่เชื่อเพราะว่าหน้าใสจนถามว่าเชฟทำกับข้าวเป็นหรือเปล่า
โอ๊ย
หรอ
มายืนเฉยๆหรือไงหน้าไม่หมอง
เห็นไหมล่ะ
ก็งาน
เลย
นั่น
ล่าสุดไม่แต่งหน้าเลยไม่แต่งหน้าเลยแต่หน้าดีมาก
อุ๊ย เห็นไหม
ใช่
เลย
ล่ะ
เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นบอกไปเลย ดูเอาเองแล้วกันเพราะว่าทำงานขนาดนี้นะ
ค่ะ อืม
หน้ายังเด้งอยู่เลย
นะ
อืมไม่พูดเยอะเจ็บคออ่า
เออ เพราะแก่แล้วไง
โอ๊ย หกสิบเอ็ด
<laughs> อุ้ย
ได้ขนาดนี้คือสุดยอดเลยนะ
ค่ะโอ้โห
ใช่ค่ะ
เนาะ
เชฟลดมากอ่ะ
เพราะฉะนั้นย้ำเลยค่ะ โทร หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอด Trylagina สองร้อย สายเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
ได้เซรั่ม สอง กระปุกใหญ่ พกพา สอง กระปุกเล็ก ทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย บาท จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
นะ
คุณแอร์สมัยก่อนที่คุณแม่จะใช้ Trylagina เนี่ยคุณแอร์เคยเห็นหน้าคุณแม่ไหมเขาอยู่หน้าเตาอะเดี๋ยวนี้เขาสวยขึ้นไหมฮะ
ก็ดีดีนะครับก็เพราะว่าสมัยก่อนแต่งหน้าเยอะกว่านี้
อ่า
ปิดไว้ไง
แต่งน้อยลงใช่
เดี๋ยวนี้บางๆค่ะ
ปิดไว้ไง เมื่อก่อนไม่กล้า ต้องปิดบ้าง
เนาะเวลาเรามีจุดมีรอยเราก็ไม่มั่นใจนะคะ
จริง คือใช้จริงไง และใช้นานขนาดนี้จริงๆ
ค่ะ
อย่างหนึ่งที่ Trylagina พัฒนาไปไม่ว่าจะเนื้อครีมอะไร
ค่ะ
แต่พรีเซนเตอร์ทุกคนอยู่ครบเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
อาจริง
เพราะทุกคนใช้จริง แสดงว่าของเขาต้องดีจริงใช่ไหมคะไม่งั้นอ่ะทุกคนที่เห็นเป็นพรีเซนเตอร์ไม่กล้าออกมาการันตีเหนียวแน่นแบบนี้แน่นอนค่ะ
ถูกค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องรีบกดนะฮะ
ใช่ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Trylagina สองร้อย สายได้เซรั่มสองกระปุกใหญ่ แถมฟรีขนาดพกพา สอง กระปุก
ค่ะ
ทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย บาท จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ มีเงินเมื่อไหร่ค่อยจ่าย ของถึงมือค่อยจ่าย
ค่ะ
แค่โทรจองสิทธิ์ให้ทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด เท่านั้นค่ะ
เลิศรูดบัตรได้ไหมคะเชฟ
ได้
หุยรูดบัตรได้ด้วยเลิ
อุ๊ยรูดบัตรได้ด้วยเลิ ศ
ศ
เออ แต่โทษนะคะ
รูดบัตรเอ่ยส่งฟรีเอ่ย
คุณคะ สองร้อย สายไม่พอ
หมดเดี๋ยว
ไม่น่าจะพอค่ะเชฟขา เราขอเพิ่มได้ไหมคะ
คือจริงๆอ่ะที่พี่จะให้เพิ่มอ่ะเพราะว่าพี่อ่ะเห็นใจคนวัยพี่
ค่ะ
อืม
กว่าจะหยิบแว่นตาขึ้นมาดูกดโทรศัพท์ได้
<laughs> หมดแล้ว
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 เพราะฉะนั้นรุ่นเราพร้อมไหมคะ หยิบแว่นขึ้นมาใส่ค่ะ
หยิบแว่นค่ะ
อีกหนึ่งร้อยสายรีบโทรจองให้ทันิเลยค่ะ
เล ศ
ถือว่ามาเปิดตัวให้ได้ใช้ของใหม่ในราคาเดิมค่ะ
อา
ค่ะต้องรีบนะเพราะว่ารอบหน้าไม่รู้ว่าเชฟป้อมจะให้ราคานี้อีกหรือเปล่า
ค่ะรุ่นนี้ระวังนะคะ รอบหน้าอาจจะไม่ได้ราคานี้ เอาหยิบแว่นพร้อมยังคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท Trylagina สองร้อย สายบวกอีกหนึ่งร้อย สาย เซรั่มสองกระปุกใหญ่
อืม
ขนาดพกพาอีกสองกระปุก ทั้งหมด เก้าพันสี่ร้อย บาท จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ
คุ้มสุด ๆ
Trylagina สิบสอง เอ็กซ์ ตัวใหม่ยังไงก็ต้องลอง ถ้าไม่ดีจริงไม่การันตีแน่นอนค่ะ เชื่อพี่กดเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด และรอบหน้าจะไม่ได้ราคานี้นะจ๊ะ จองเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
นี่น่าลองมากๆนะสำหรับตัวใหม่นะ สิบสอง เอ็กซ์ นะคะบอกได้เลยว่าโอ้โหช่วยได้ทั้งเรื่องริ้วรอยแนวตั้งและแนวนอนนะต้องลองอ่ะต้องลอง
ใช่ค่ะ